นี่ค่ะพี่น้องทักทายจากบ้านมาดามแจ๋วมื้อนี้เป็นวันหยุดอีกมื้อหนึ่งเนาะค่ะมื้อนี้วันหยุดเฮาก็เฮ็ดของกินเนี่ยพี่น้อง ซุ่มเฮาเศร้าตัง
Bonjour.
Tu dis bonjour comme il faut. Tu dis สวัสดีครับ
Bonjour. สวัสดีครับ
ผมชื่อ
ผมชื่อ
โบโบ
โบโบ
โอเค วันนี้จะมาช่วยซื้อของถือของ
วันนี้ต้องมาช่วยซื้อของผม
เอ้ยเก่งเก่งเก่งวันนี้จะมา
คิด บาย
โอ๊ย จะบอกว่า โอ๊ย เป่าค่ะเป่าเนี่ยพี่น้องจ้ะมื่อนี้มาดามแจ๋วสิพาไปกินข้าวบ้านหมู่ค่ะเตรียมค่ะ ไปกินเนื้อ ย่างกันพี่น้อง
Attention, ça coule.
โอ้สกุลป้าสิบุ อะไรอย่าป้าลา สูตรเอ้ยอย่าก็แมมเลยสูส
Il est où ton homme?
อะไรกันนี้นี่พี่น้องไปกินน้ำกัน ค่ะ
Il est où ton homme?
<laughs> อยู่ข้างบนเดี๋ยวเอาตัว
ค่ะพี่น้องก็เป็นวันหยุดอีกมื้อหนึ่งที่มาดามแจ๋วขนข้าวขนของข้ามฝั่งมากินข้าวอยู่บ้านเพื่อนบ้านเนาะ อันนี้ก็เป็นเจ้าของบ้านค่ะพี่น้องแต่ว่าส่วนมากเพิ่นสิอยู่เมืองไทยเนาะ มาดามแจ๋วก็สิมาอยู่บ้านเพิ่นตลอดนะพี่น้อง อันนี้ ก็เป็นมื้อวันหยุดที่มาดามแจ๋วรับปากเพิ่นว่าสิจัดงานวันเกิดย้อนหลังให้เพิ่นเนาะก็เลยเฮ็ดเนื้อย่างชาบูพี่น้องกินแบบง่ายๆย่างกินไผกินมันตอนนี้ก็กำลังขนข้าวขนของ จัดโต๊ะจัดแก้วจัดจานเนาะ โบบูก็มาซอยเฮ็ดเนาะพี่น้องจริงๆแล้วมันเป็นวันเกิดของโบบูกับอัน อาเลตเนาะเจ้าของบ้านเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเกิดมาได้จัดงานวันเกิดเพิ่นประมาณอาทิตย์แล้วแต่ว่าด้วยความที่มาดามแจ๋วทำงานบ่ได้มางานวันเกิดเพิ่น ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวฉันจัดงานให้ทีหลังแล้วกัน มื้อนี้เฮาก็มา จัดโต๊ะจัดเตียงขนข้าวขนของมากินกัน เดี๋ยวเฮามาเบิ่งว่าเฮามีอิหยังกินกันแหน่เนาะพี่น้องเนาะ ตามมาร่วมงานวันเกิด แม่ใหญ่อาเลตกับพ่อใหญ่โบโบนำข่อยพี่น้อง ค่ะ ซอยกันจัดโต๊ะพี่น้องมามา ค่ะพี่น้องอันนี้ก็เป็นเนื้อที่มาดามแจ๋วหมักไว้เรียบร้อยเนาะเป็นเนื้อเป็นหมู ค่ะแล้วก็มีผักเนาะ แล้วก็เนื้อที่บ่หมักก็มีอีกจานหนึ่งพี่น้อง บักหลายหนึ่งกินจักสิเบิดบ่เบิดดอกกินกันแค่5-6คนเนาะพี่น้องมื้อนี้ เอากลับมาเบิ่งบรรยากาศของพวกเฮาเนาะ เริ่มงานกันนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยซนแชมเปญกันแล้วตุ้มตั้มตุ้มตั้มพุ่นน่ะผู้ใดสิเอาจักแก้วก็นำมาอันนี้ก็พ่อใหญ่เจ้าของบ้านเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะ เอามาโชคดีนำกันอวยพรปีใหม่เอ้ยบ่อวยพรวันเกิดให้เพิ่นปีใหม่พะนะข่อยก็ได้ เอา ค่ะ โซนจั่งซี้ล่ะพี่น้องธรรมเนียมฝรั่งก็ได้ เอามากินนำกันบัดตานี้บรรยากาศก็ประมาณนี้พี่น้องจ้า ทุกคนก็น่าฮักอีหลีค่ะ นี่ล่ะก็เป็นเพื่อนบ้านที่ได้อาศัยไพเพิงกันเนาะบ้านใกล้เรือนเคียงกัน อันนี้ว่าตานี้เพิ่นก็เซอร์ไพรส์ข้อยพี่น้องจ้า เพิ่นว่า เซอร์ไพรส์วันเกิด จริง ๆ แล้วธรรมเนียมฝรั่งเขาสิบ่จัดวันเกิดก่อนเนาะแต่ว่าด้วยความที่มาดามแจ๋วต้องไปเฮ็ดงานมื้อวันเกิด เพิ่นก็เลยซื้อของขวัญมาเซอร์ไพรส์พี่น้องเซอร์ไพรส์กันไปเซอร์ไพรส์กันมาโอ้ยเนาะนี่ล่ะค่ะพี่น้อง เพิ่นก็ให้การ์ดมาเนาะน่าฮักอีหลีค่ะซื้อสร้อยแขนให้อีกต่างหากให้ดอกไม้โอ้ยน่าฮักพี่น้อง นั่นน่ะ ค่ะก็ขอบคุณเพิ่นเนาะค่ะ Merci beaucoup ทุกคนที่เข้ามาร่วมงานแล้วก็ มาเบิ่ง มากินข้าวนำกันมื้อนี้ค่ะพี่น้องจ้า ก็ขอบคุณทุกๆคู่ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปนำเนาะบ่มีหยังหลายพี่น้องจ้ามื้อนี้ ค่ะพี่น้องบัดตานี้เราก็ขอตัวกินข้าวก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องเบิดสุผู้สุคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปให้เนาะค่ะ ผู้ใดมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อพี่น้องเด้อกดติดตามเนาะเพื่อสิได้ติดตามคลิปใหม่ๆค่ะช่วงนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้องงานหลายเนาะเอาคลิปมาฝากส่ำนี้ก่อนค่ะพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ขอบคุณทุกๆท่านเด้ออยู่ดีมีสุขพี่น้องจ้าสวัสดีค่ะ